เฮียครับปีชงเนี่ยมีอิทธิพลกับมนุษย์ยังไงบ้าง
ต่อดวงชะตาฮะ
ต่อคนต่อมนุษย์โลกเนี่ยปีชงสมมติปีนี้ปีชงปีจอเอามีอิทธิพลยังไงกับเขาบ้างคนกับปีจอ
ก็ชง100%ครับ
เดี๋ยวชงเนี่ยเฮียช่วยอธิบายนะเขาว่าชงไปว่าอะไร
ชงก็คือปะทะกับวงไทยกับราศีตัวเองเนาะโชคชะตาตรงข้ามกันสมมุติอะอย่างปีชงก็ปีมะโรงอยู่ข้างบน
อ่าฮะ
หมายถึงว่าอย่างเทียบเหมือนนาฬิกาหมายเลข12ก็คือปีจออย่างเงี้ย
ครับผม
มะโรงก็คือเลข6ปะทะกันชงกัน
เฮียส่วนใหญ่มัน จะส่งผลดีหรือผลร้ายนะฮะคำว่าชงเนี่ย
ชงมีทั้งชงดีมีทั้งชงร้าย
ไม่เสมอไปเหรอฮะแต่ละรอบ
ไม่เสมอครับไม่เสมอ
อ๋อใช่ว่าจะปีจอใช่ว่าจะชงร้ายทั้งหมดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
มีบางราศีบางราศีหรือบางอายุบางดีก็ชงดีบางทีก็ไม่ชงไม่ดี
อ๋อ
ครับ
บางทีก็ชงดีบางทีก็ชงไม่ดี
ใช่ถูกต้อง
โอ้แล้วส่วนใหญ่ แล้วเฮียคำว่าปีห้าเหรอฮะคืออะไร
ปีฮะ ปีฮะก็คือปีที่ดีรวมเข้ากันได้
แล้วมีปีอะไรอีกนะฮะนอกจากมีชงมีห้าแล้วมีอะไรอีก
มีปีฮะแล้วก็มีปีคักเนาะปีคัก
ปีคักปีคักคืออะไรฮะ
ปีคักก็จะเกี่ยวกับเรื่อง พวก ผมนึกก่อนนะ มันจะเกี่ยวกับเรื่องพวกสุขภาพร่างกายการทะเลาะวิวาทอะไรพวกนี้
เฮียครับแล้วคำว่าชงร่วมล่ะชงร่วมหมายถึงอะไรชงร่วม
ชงร่วมก็หมายถึงว่าร่วมในปีนี้
ในปีนี้
เพราะว่ามันจะมีเพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยจะชงสี่ราศี
ครับผม
อย่างที่บอกว่าอย่างมาลงอยู่12จออยู่6เนาะอย่างฉลูก็อยู่เหมือนอยู่9กับ 3ประมาณนั้น
ครับผม เฮียครับแล้วคนที่ชงเขาจะมาทำพิธีอะไรตรงนี้เขียนฎีกาเหรอฮะเขามาทำอะไร
ตรงนี้ก็จะมีพิธีเขียนเทียบ
เขียนเทียบก่อน
เขียนเทียบ
โอเคแล้วทำไงต่อเดี๋ยวแล้วยังไงฮะพอเขียนเทียบแล้วทำไง
พอเขียนเทียบก็จะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิด
ที่อยู่ของเราเกิดปีอะไร
ที่อยู่ ครับ
แล้วก็เขียนอายุที่ตกในปีนี้
มาฮะ
หลังจากนั้นก็จะเขียนเกิดวันที่เท่าไหร่เกิดวันอะไรเดือนอะไรพศอะไรและเวลาเกิดเวลาเท่าไหร่
แล้ว แล้วทีนี้ทำฎีกาทูลถวายแล้วหรือยังไงฮะ
มันก็เป็นเทียบเหมือนจดในใบดวงเราเพื่อจะถวายต่อให้สวยเพื่อจะได้ขวางท่าน
งานใบดวง
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอถวายท่านเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำพิธีปัดเคราะห์ในสิ่งที่ไม่ดี
อ๋อ ปัดข้อกะที่เขาเรียกปัดการอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อถือว่าเสร็จพิธียังฮะอันนี้
ถือว่าเสร็จถ้าเราปัด ครบแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการเสร็จพิธีแล้วก็ขอพรพระองค์ท่านให้พระองค์ท่านประสาทพระพรให้
อ๋อโอเคขอบพระคุณครับเฮียครับ เฮียครับไอหมี่เนี่ยมันมีความหมายยังไงฮะที่ให้คนไปกินนะฮะ
มีเตี้ยวมีความหมายอายุยืนยาวเสียงซิ่วก็คือเสียงก็คือยาวซิ่วก็คืออายุทำให้อายุยืนยาวเอาไปปัดกินเพื่อความเป็นสิริมงคลของตัวเอง
อ๋อแล้วส้มสองใบเนี่ยฮะ
ส้มก็คือไตกิกภาษาจีนอ่านว่าไตกิกไตกิกก็คือความเป็นสิริมงคลสุภาพสิริมงคลนำไปรับประทานเพื่อความสิริมงคลหรือรับโชคลาภในปี2567นี้
อันนี้เขาเรียกขนมอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้ก็คือขนมจันอับหรือขนมแต้เลี่ยวเนาะเป็นมีความหมายเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ในธัญพืชทั้ง5อย่าง
อ๋อ คือจะใครมาก็ไปจัดอย่างนี้ทุกปีไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ ครับ หลวงพ่อเราก็จะมีข้าวมีงา มีถั่วแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
ครบ ครับผม
อ่า
ผมครับผมครับ